โอ้แม่น้องสาวเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไม่บริโภครุ่นพ่อไป
เฮ้ยโอ้ พูดซะหมดเลยหมดอารมณ์ทางเพศเลย
ไปเราไป
โอ้แม่น้องสาวเอ้ย
อยากแหยง
แม่สาวหน้ามนจะหนีพี่ไปหนใดได้มาประสบมาพบพัก นึกรักเขาแล้วในใจ
เดี๋ยวหน้ามืดนะ
นึกรักเขาแล้วหนา
หลบไป
แก้วตาก็ไม่น่านวลใหญ่พี่อยากใกล้ชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าไปนั่งไกลๆนี่น้องจะถีบพี่ก็ไม่ถือ
โอ้ย รังเกียจ โอ้
ขอจับมือสักหน่อยได้ไหมขอให้พี่ได้แตะอังนั่งคุยกันบ้างก็จะเป็นไรไปพี่นี้เป็นคนเลยขยันอีกทางการงานพี่ก็เอาใจใส่ใส่ใส่
ย รำคาญ แหม
สอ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 
เดี๋ยวถ้าหน้ามืดจะขำให้นะ
อะไร ทำไม
แก่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พูดแก่เลยเขาเรียกว่าผู้สูงวัย
ไปหลบไปไม่ชอบ
สักนิดนะ
ไม่บริโภค
พี่นี้เป็นคนเหรอขยันอีกทางการงานพี่ก็เอาใจใส่สอสอสอซองประคับประคองรักใครอากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้องอากาศร้อนจะพัดให้น้องจะไปอาบน้ำพี่จะตามไปถูขี้ไคลพอจะอาบน้ำเสร็จเนอะ
ไม่ ถูเองได้ ว้าย
พี่จะขอ
แหม
อะไร
เอวนี่ดีจริงๆเลย
พี่จะขอเช็ดตัวจ้า
ฉันเช็ดเองได้นะ
ขออย่างเดียวน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงในเพราะพี่นี้มีของขลังพ่อท่านสั่งพ่อท่านสอนพ่อสั่งพ่อสอนของขลังจะเสียหาลูกหาเมียหาใหญ่ใหญ่เออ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 
หาอะไรใหญ่ๆ
อ้าวเนื้อตัวตีหนู
อ๋อก็พูดให้มันครบสิ
รักไหมเนี่ย
ไม่รัก
โอ้โหร้องจนหอบแล้วเนี่ย
ไปไปหลบนะ
ไม่รักกูปั๊ม
ว้ายช่วยด้วย ช่วยด้วย